พูดถึงเรื่องของการที่จะชี้แจงในประเด็นที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีเองโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจในเรื่องของบ่อนการพนันเช่นกันนะคะในเรื่องนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีเองก็ชี้แจงว่าไม่ได้มีการรับสินบนและรัฐบาลเองเนี่ยก็เข้มงวดกับการพนันทุกรูปแบบ ส่วนเรื่องของการที่จะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจกันเนี่ยนายกรัฐมนตรีพูดว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกๆฝ่ายจะได้ทำงานร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนนั่นแหละค่ะ โดยเรื่องของการชี้แจงว่าในเรื่องที่ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินพลเอกประยุทธ์บอกว่าชี้แจงเพิ่มเติมไปยังปปช.แล้ว ส่วนจะเปิดเผยหรือเปล่าอยู่ที่อำนาจของปปช.ก้าวล่วงไม่ได้นะคะ ส่วนเรื่องเรียกรับผลประโยชน์ก็บอกว่าฝ่ายค้านจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ ถ้าเอามาจากสื่ออย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพียงข้อมูลเท่านั้นหรือเปล่า ก็เป็นข้อสังเกตของทางนายกรัฐมนตรีนะคะ มีการโต้ตอบด้วยคลิปวิดีโอจากสื่อเช่นกัน เปิดแล้วก็ใส่ไมโครโฟนในห้องประชุมเลยนะคะ เมื่อวานนี้ ส่วนเรื่องการพนันเนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่าส่วนตัวไม่ชอบเรื่องการพนันอยู่แล้ว ขัดศีลธรรมขัดต่อกฎหมาย ก็เลยสั่งการให้กำกับดูแลใกล้ชิดเลยสำหรับปัญหานี้ แล้วก็จะได้ไม่เกิดปัญหาการพนันในพื้นที่รับผิดชอบ ไม่มอมเมาประชาชนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพนันทั้งออนไลน์และออฟไลน์ การทำงานของตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยต้องมีหลักฐานมาแสดงว่าได้จับกุมได้ดำเนินการแล้วทุกครั้งค่ะอันนี้คือเป็นคำยืนยันของทางนายกรัฐมนตรีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสถานการณ์เรื่องการพนันที่เชื่อมโยงกับโควิด -19 ที่แพร่ระบาด ทุกฝ่ายต้องร่วมกันรับผิดชอบ ก็ถือว่าเป็นการยืนยันจากทางนายกรัฐมนตรีค่ะ ส่วนเรื่องของการอภิปรายในวันนี้เนี่ยในวันที่วันแรกนายกรัฐมนตรีบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะได้ร่วมมือกันทำเพื่อชาติ แต่ว่าขอให้ประชาชนเชื่ออย่างมีเหตุผลคำว่าเชื่ออย่างมีเหตุผลนี้เป็นยังไง อันนี้ไม่แน่ใจถึงมุมมองมุมคิดของทางพลเอกประยุทธ์นะคะ แต่ในการที่จะรับข่าวสารเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการใช้วิจารณญาณร่วมด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนทางรัฐบาลในฐานะผู้ปฏิบัติเนี่ยก็ดำเนินการตามกรอบกฎหมาย ตามข้อกำหนดทั้งหมดไม่เคยออกนอกกรอบเลยพลเอกประยุทธ์ยืนยันอย่างนั้น ระมัดระวังที่สุดในการทำงาน เพราะถือว่าเป็นคนกำหนดนโยบายแล้วก็มอบหมายภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น แล้วก็กำกับดูแลเป็นระยะค่ะ ถ้าเจอโครงการที่ไม่เกิดประโยชน์ ทุจริตผิดกฎหมาย ใช้งบประมาณไม่คุ้มค่า ไม่ตรงความต้องการประชาชน ก็สั่งการให้ทบทวนใหม่ ซึ่งวันนี้ในฐานะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่แล้วล่ะค่ะ นี่ก็เป็นการที่จะชี้แจงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรกนะคะ